ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ไปดูลุงพลทำงานกันนะครับ
ให้ลงท่างนี้ที่ลงจากข้างหนึ่งบอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูอีกทีหนึ่งครับ
โอ้
ข้างหน้านะ
ลุงกำลังทำงานอยู่ครับ
เนี่ยมาคุณแล้วจ้า
ขึ้นโครงแล้วครับ
เราโน่หัวโมนเลยกันนะ ก็มาเกิดให้คุณแม่นะครับก่อนดีนะลดความอ้วนให้ดีเนาะ อย่าขึ้นแค่คลิปก็หักแล้วใช่ไหม <laughs> แอด จะซื้อลอตเตอรี่บอกหวยหน่อยก็ แปดเก้าห้าเก้าเก้าห้าแปดดี ป้ารองคนสวยมาเดี๋ยวมาครับทำฐานพระพรหมไว้ด้วย
แผ่นนี้
เนาะ
ไม่แผ่นนี้ค่อยไปเลือกเอา ทำขึ้นโครงอะไรก่อน
ลูกจะไปซื้อเองมั้ย
เพราะอันนี้เรา เราคำนวณถูกแล้วเนี่ย เพราะว่าเราจะให้มันจะให้มันจะให้มันเลยเพราะผมเผื่อไปแล้วห้าสิบ
กำลังจะทำการปู เขาเรียกเขาเรียกว่าแผ่นอะไรนะ นี่นะ
แผ่นยิบซ้ำ
อ๋อ
ยิบซ้ำ
แผ่นยิบซ้ำเนาะ ปูแผ่นยิบซ้ำนะครับ
ใช่ครับผม
อืม
สามเมตรต่อจากของเขาตัด
สามเมตรดิ ไม่ให้เกินสี่เมตรถ้าเราเพราะเรา
กำลังจะวัด
เพราะเรามันตายตัวแล้วไง
ซื้อเหล็กไม่พอ
สี่เมตรเราสี่แล้ว
เหล็กยังไม่พอนะครับ ต้อง ต้อง
สี่แผ่นเหรอบอกว่าเขา
ต้องใช้เหล็กเพิ่มอีกนะครับ
ลุง
คำนวณให้เลย
เสร็จหลังนี้เนี่ยรับเหมาไหม
ยาวเจ็ดเมตรนะยาวเจ็ดเมตร
รับเหมาไหม
เหมาอะไรอีก
เหมาทำแบบนี้เนี่ยผมจะจ้าง
เฮ็ดที่ใส่
ที่บ้านอยู่แล้ว
ยาวเจ็ดเมตร ขึ้นเราหกเมตร
เอาลุงก็จะได้มีรายได้ดิ เอาไปก็ไปหมดแหละ
ยาวเจ็ดเมตร
ไปไหน
เจ็ดเมตรก็ได้ใช้ประมาณเก้าแผ่น
ใส่แขนตรงกลาง
ทำหลังคาจอดรถ
นี่นะผู้ที่ผู้วันที่เขาสั่งกับอยู่ข้างหมดตัว
โอ้ยยูทูบไปหมดเลยนะ
ไปหมดแล้วลุง
ได้การเลย
เอาตะปูยิงทุกรอนเนอะ
กูยิงเลิน
ใช่แล้วนะครับของครับพี่น้องจากพี่สลีเด้อ
มือเดียวย่านแล้วอยู่เนาะเอายูทูบเบอร์ไปเบิดเนาะ
เดี๋ยวครับลุงไปหลายคนไปนี่
เนาะ แค่มุ่งหลังคาเนาะ
เดี๋ยวลงไปซื้อบอลเลยที่สร้าง
เออยูทูบเบอร์ก็จะมีรายได้เนาะ ต่างคนต่างช่วยกันผมว่าดีนะ ไปคุยกันเรื่อง อะไรอีกวันนี้ โอ้ยเนาะ
เอาแม่ดูแล้วไม่เครียดครับผม
ลุงจิมมี่เลยอ่าน
สองเมตรฟังฟังฟัง
มาจากร้านนะเออจ้า
สองเมตรแปดสิบ
เดี๋ยวจะหน่อยลุงจิมมี่ก็จะขึ้นอีก
เอาให้มันครบไปจะสร้างเกินได้
แกตัดตรงนี้สองเมตรสาม
ตอนนี้พี่อ๋อดีไวก็กำลังวัดนะครับ
แล้วก็ตรงนี้
วัด อ่าเหล็กที่จะต้องใช้เพิ่มนะครับ
ตรงนี้สองเมตรสาม อืมได้แค่ไล่แค่สามสิบเซนพอ
แล้วสั่งของมาก่อนเข้ามาตัดไปอยู่ เดี๋ยวทีนี้เด้โทรศัพท์ไปถึงมาให้
โอ้มาผมมาสามวันนี่เลยครับ มาสามวันแล้วนะ
มาเร็ว
มาสามวันแล้ว
นิกกี้ไม่รู้ไปไหนแล้ววันนี้
เอาหัก
อันนี้มันอันนี้เราสั่ง
บันไดนี่หักลุงก็ลงไม่ได้อีกทีนี้
อันนี้สิบสามหกปะ ต้องถ่ายไปสามหก
ลุงที่อ๋อลงไม่ได้อีก ไปช่วยมาบ่อยๆนะจะได้
ครับ
ตามนะครับ
ทำโครงเสร็จแล้วนะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเหลืออยู่หลังคา
เขาก็คุยกันอยู่ครับ ตกลงกำลังวัดเส้นวัดเหล็กกันอยู่ กดให้และเด้อขอบคุณครับผมขอบคุณครับส้มแบ้ขึ้นพร้อมกันเลยทั้งสองช่องเลยเนาะ
จากใต้หลังคาเมทัลชีต
ครับพี่กิโลครับผมส้มแบ้
ชีตยาวสี่เมตร
อยู่ข้างบนก็จะใช้หลังคา
ดูนะครับมาตรฐาน
ตอนนี้
ยาวของห้องเจ็ดเมตร
ต่อหลังคาขึ้นนะครับนี่ก็
วันนี้
ลุงพลนั่งอยู่
ลุงพลไม่ต้องไปมามันจะเพิ่มบอก
เป็น
แต่นี่เป็นเสร็จไป
มันได้
กับ
เป็นชั้นที่สองนะครับ
เอาความยาวเจ็ดเมตรครับ
ชั้นแรกชั้นที่สอง
คำนวณให้หน่อยว่ากี่แผ่นใช้กี่แผ่น
ใช้กี่แผ่นคำนวณให้แน่
เก้าแผ่น
ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ
จ้ามาตอบ
เก้าเก้าแผ่นเต็มนะครับกับกับเส้น
อ๋อ
มันก็เก้าแผ่นพอครับ เก้าแผ่นเนาะ ความยาวสี่เมตรนะครับ เอา ตะปูนี่ยิ่งอ่ะ ติดร้อนนะครับ ครับโครงเหล็กเหล็กสองเท่าไหร่พี่อ๋อ สองคูณนิ้ว สิบสิบเส้นบ่จะเขียนครับ สิบเส้น
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ
คูณหนึ่งจุดห้า
ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ